สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับบ้าน Nao Channel กันครับผม ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งซิงค์นะครับผม ซิงค์ล้างจานนะครับผมนะครับ อันนี้คือซิงค์ล้างจานนะครับ ไว้ล้างจานนะครับผม เป็นภาชนะ น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับผม ช่างก็
นี่ไฟที่ไหนตา
กำลังจะติดตั้งนะครับผม
เกินหมดเลยอ่ะ250ลูกกัด
เป็นเนื้อดำไม่ใช่เหรอ
ยังไงมันจะ ทำได้ไม่คุณ
ไป
ฮะ
ไอ้โต๊ะนั่นน่ะนั่งร้าน
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวไว้ข้างนี้อย่างเงี้ย
เออไว้วางเลยนะ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ หลายบาท
ไอเนี่ย ถ้าซื้อถูก ไหนค่าช่างมาทำให้
แข็งแรงของเขาอีกเนี่ย
เออ ดีกว่าที่ของเขาที่เราไปซื้อ
อย่างนั้นให้ไปเอาอันเท่าไหร่นะ800เท่ากัน
ฮะ
800เท่ากันอันบางอ่ะ
900แต่ไม่มีสะดึงนะ ต้องซื้อสะดึงใส่ต่างหาก
เหรอ ไม่ใช่อันเขาบอกว่ามีขามีเขอด้วยอ่ะ
โอ้ย ไอ้บีบแล้วงอไปงอมานะ
อันเนี้ย
เอามาทำไม เห็นแล้วเห็นไหมโถถัง เยี่ยมขาก่อนนี้
800อันนั้นน่ะ
900 950
900
ขาอย่างเดียวนะ
ไม่มันมีครบแต่ว่ามันไม่มีที่วางจานนะ
ครบ แต่มันมีแค่ตัวเบ้าอย่างเดียว
โอ้ยซื้อมาทำไม
เอาลงไปเลยมึงต้องขึ้นมา
เอาไอ้ดำลงไป
<laughs>
เราร้องแล้ว
เดี๋ยวพึ่งเย็นใจเย็น ทำอะไรไม่สุดเลย
ร้อนเฉยเลยเนี่ย
ตายหู
ว่า ตายหูสูบ
อะไร
กระต่ายหูสูบ
เฮ้ยทำไมมันไม่มียางวะ โอ้ย มันขึ้นสวรรค์เลย
ติดตั้งนานก็ไม่ติด
แต่จับข้างล่าง
หลายขั้นตอนเหมือนกันนะอันเดียว คิดว่ามาตั้งปุ๊บได้เลย ใส่สายได้เลย
ไม่ได้ใส่ซื้อสำเร็จมามั้ง
ใส่สายอย่างเดียวปุ๊บจบ
เอาปลั๊กไม่เสียบอ่ะ เสียบหน่อยดิว ไอ้ท่อบ้าๆนี่อยู่ไหนท่อน้ำล้นเนี่ย ฮะ
เนี่ยหน้านั่นน่ะท่ออะไรน่ะ
ไม่ใช่แต่ย่างน้ำล้นต่างหาก อยู่ในนี่เหรอ <laughs> หาท่อที่ซื้อมาสีสวยๆอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ถามจะเอาสีไหนถามเนี่ย
อันเท่าไหร่
ไม่รู้พี่ก็คิดหมดเลยไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอาไว้จะสีเสียบเครื่องซักผ้า ใส่ ละเลยเรื่องนี้ ที่บ้านก็ขายเครื่องซักผ้า
65 บาท
ถูกหมดละ เดี๋ยวจะซื้อสักอัน
ไอ้เอา65 บาท
มันสั้นหรือไง เอา ให้อีกท่อนนึง แย่เข้าไป มาไกลเลยเหรอ อันนี้เก็บไว้เป็นอะไร จะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะ โจ นะเขาได้ล้างแล้ว ยึดให้น้องเกียรติจะวางไว้
อ๋อปูพุกด้วย
ตอนนี้ช่างก็กำลังจะติดตั้งอ่างครับเนาะนี่ครับ
ไว้ตรงนี้หรือจะไว้ตรงนู้น ฮะ
ตรงนี้ดีกว่าพี่นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงไหน นี่เหรอ
ตรงพี่เอาไว้เนี่ย
ฮะ นี่นะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดู
ค่ะ
ไอ้พวกไอ้
ไอ้ตัวเขาแถมมาไม่ได้
ไม่ได้ บล็อกไม่มี มันมีพุกไม้ขายอยู่นะในร้านเมื่อกี้ น้องๆไทยวัสดุเลย
ไม้เก็บกระดูกไง มี
เออลืมคิดว่ะ
ในร้านขายปิ้งกระดูก
ดีด้วยนะ
เออ
อยู่หน้าเขาอยู่ได้
เนี่ยที่ทำอัดคลิปเนี่ยเดี๋ยวก็ลงแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
ก็ทีนี้ก็เข็นรถไปโกนหนวดโกนเขาได้ของตัวเอง
ไม่ได้ก็ไม่ตัดเขาที่ออกก่อน
ไม่เป็นไร
ตะแกรงเข้าเหรอ
ขึ้นไปตะแคงเอา
นี่ไงเดี๋ยวเลิกเทอย่างนี้ที่เขาก็ขึ้นได้
เนี่ยตะแคงท่านี้แหละแล้วหน้ายืนไหม
ก็เดี๋ยว วันที่ 1ถูกหวยก็เปลี่ยนได้อะ
แต่เขาซื้อให้ พี่เลือกเลยเดี๋ยวผมจัดให้
อะไรพัสดุไม่ได้ใช้ตลอดเลย
ใช่มีกุญแจเลื่อนนะเนาะ
คอม้าก็ได้มาตัวหนึ่งเขาซื้อคอม้าให้ด้วย
พัด คอมาเราไว้ไขแป๊บอย่างเดียวดีครับ
ของเรา มีกระจก
ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้จบแล้วครับเนาะห้องน้ำจบแล้วนะครับ PPFC ครับผมนี่ครับ ก็ นี่ครับ ซิงก์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมซิงก์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อ่างล้างหน้านะครับผมนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบพระคุณนะครับพี่ รัชกรนะครับผมนะครับที่ช่วยเหลือนะครับผมเนาะ โอนเงินมาให้นะครับซื้อซิงค์นะครับผมนะครับ ซื้ออะไรนะซื้ออ่างล้างหน้านะครับผมแล้วก็นี่ครับรองกระจกนะครับผม นะครับ สวยงามมากนะครับผมช่างทำนะผมเดี๋ยว นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับคุณ แล้วก็พี่อนุวัฒน์นะครับผมแล้วก็พี่ FC นะครับทุกท่านนะครับ นะครับเนาะ คุณอำไพรับเคอรี่นะครับผมนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ ที่
สาม
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ฝักบัวเรียบร้อยแล้วครับฝักบัวแล้วก็ ตัวพยุงนะครับเนาะเหล็กติดเหล็กติดตั้งเหล็กที่ว่าพยุงนะครับผมนะครับก๊อกน้ำเรียบร้อย แล้วก็ปู นะครับประตูก็ติดเรียบร้อยแล้วครับตอนวันนี้ก็เสร็จงานแล้วครับผมเสร็จงานแล้วนะครับผมนี่ครับ เรียบร้อยครับผมก็ขอบคุณนะครับช่างนะครับผมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เทราดทางขึ้นด้วยนะครับผมนี่ทางขึ้นนะครับผม เปิด นี่ประตูปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูการเลื่อนนะครับใช้ได้มากเลื่อนมาดีมากเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมขอให้ ลุงป้ากับครอบครัวนะครับผมมีความสุข ความเจริญพี่น้อง FC กับครอบครัวมีความสุขความเจริญตัวแอดกับครอบครัวมีความสุขความเจริญแล้วก็ พี่อนวัฒน์กับครอบครัวมีความสุขความเจริญแล้วก็ คุณอำไพเคลลี่ครับผมมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรง การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองคิดการสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนา เฮงเฮงรวยรวย ลุงป้าเฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้นพี่น้อง FC เฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้น คุณอภัยเคลลี่รวยรวย เฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้นพี่อนุวัฒน์เฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้นแล้วก็พี่ รัชกรนะครับผมเฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้นนะครับผม สาธุ กราบสวัสดีครับผม